สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องหุ่มสาวเหนือคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ คือตอนนี้น้องหุ่มกะอยู่ในเมืองเนาะพี่น้อง กะอยู่ในเมืองหุ่นหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ น้องกะได้เกียมธงนี่เบิ่ง <laughs> ทางหลังของน้องหุ่มเนาะ <laughs> ตอนนี้น้องหุ่มกะจะพาพี่น้องเฮาเดินทางขึ้นอุดมไซอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ กะสิขึ้น บ่ได้ขึ้นหลายๆ ดอกพี่น้อง กะสิขึ้นมาเล่นบุญเนาะ กะเพิ่นกะได้จัดงานบุญเนาะ เพิ่นก็ได้จัดใหญ่ๆ ได้พี่น้อง ก็จะมีหลายชนเผ่าเนาะ เพิ่นก็จะมาเล่นแต่บ่อนเดียว นี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็มีบุญ มีเผ่ากะมุ แล้วก็เผ่าม้ง แล้วก็ผู้น้อย แล้วก็ไทดำ ไทแดงเนาะ ก็มีหลายชนเผ่าดอกเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะมาเล่นแต่บ่อนเดียวนี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็เพิ่นก็จะจัดใหญ่ๆ ได้พี่น้องเนาะ น้องหุ่มก็บ่เคยไปงานใหญ่แบบนี้เนาะ บ่เคยไปเล่นบุญใหญ่แบบนี้เนาะพี่น้อง กะที่ผ่านมาเนาะ น้องหุ่มกะพาพี่น้องเฮาไปเล่นบุญเผ่าม้งเนาะพี่น้องเนาะ กะเพิ่นกะได้จัดน้อยหลายเนาะ เพราะว่าหมู่บ้านเพิ่นกะน้อยหลายเนาะ เพิ่นกะเลยจัดน้อยหลาย อยู่อุดมไซเพิ่นจัดใหญ่ๆ เด้พี่น้อง น้องหุ่มกะเห็นเพิ่นลงเฟซบุ๊กเนาะ โอ้ กะตื่นเต้นอยากไปแฮงเนาะพี่น้องเนาะ สิ่งสำคัญที่น้องหุ่มอยากไปเนาะพี่น้องเนาะ กะมี เพิ่นกะได้เชิญนักร้องเนาะ นักร้องไทยเด้พี่น้อง เพิ่นกะได้เชิญนักร้องไทย ก็มาเล่นนำ มาฮ้องเพลงนำเด้พี่น้องเนาะ น้องหุ่มกะเห็นกะ โอ้ ก็ตื่นเต้นเนาะ <laughs> กะอยากเบิ่งเนาะ น้องหุ่มกะบ่เคยเบิ่ง บ่เคยเห็นตัวจริงหั้นแหละเนาะ ที่ผ่านมาก็มีแต่ฟังเพลงจั่งซี้ได้ บ่เคยเห็นตัวจริงเนาะ กะเลยตั้งใจจะขึ้นมาเบิ่งเนาะ เพิ่นกะได้จัดหลายวันแล้ว แต่ว่าน้องหุ่มกะบ่มีโอกาส บ่มีเวลาจะไปเนาะ มื้อนี้ว่างๆ จั่งซี้ เพิ่นกะจะปิดวันที่ 20 พู้นเด้พี่น้อง ก็เลยไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ สิบ่รอช้า <laughs> เป็นจั่งใดกะให้พี่น้องเฮาติดตามเบิ่งกับน้องหุ่มเลยเนาะ น้องหุ่มกะสิเดินทางไป โอ้ ก็ยังไกลเด้พี่น้องเนาะ ตั้งอยู่เมืองหุ่นไปฮอดอุดมไซกะประมาณ 100 กว่ากิโลเด้พี่น้อง น้องหุ่มกะรู้สึกว่าตื่นเต้นแฮงเนาะ อยากเบิ่งแฮงพี่น้อง เป็นจั่งใดกะอย่าลืมติดตามกับน้องหุ่มกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องน้องหุ่มกะไปตามทางเนาะกะเห็นเพิ่นตากหยังคือว่าเป็นแถวเป็นแถวเนาะ หลายหลายเนาะพี่น้องพูนตั้งอยู่พุ่นเนาะเกือบจะสุดทางสุดบ้านเนาะพี่น้องเดี๋ยวน้องหุ่มกะสิเข้าไปถาม พ่อเฒ่าเพิ่นเนาะว่ามันหยังเนาะพี่น้อง <laughs> น้องหุ่มกะอยากฮู้ได้ <laughs> สบายดีพ่อ โดยอันลูกอยากถามแต่ว่าอันนี้มันหยัง อันนี้มันยาสูบบ่ โอ้พี่น้องเด้เบิ่งยาสูบเนาะเพิ่นก็จะ ตากเป็นแถวเป็นแถวแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้เพิ่นก็สิบ่มีอัน บ่จำเป็นต้องไปซื้อเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ เดี๋ยวจะถามพ่อก่อนว่าเพิ่นเอามาแต่ไสเนาะเพิ่นปลูกเองบ่หรือว่า เฮ็ด <laughs> ได้อยู่ไสมาเนาะ อันพ่ออันยาสูบนี่อัน ปลูกเองบ่ โอ้ปลูกเองพี่น้องเพิ่นก็สิมาปลูกเองเพิ่นก็สิซอยให้มันน้อยๆแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งว่าผู้ใดเนาะเคยสูบยาสูบเนาะก็จะรู้ดีว่ามันเป็นจังใดเนาะแต่ว่าอยู่บ้านของน้องหุ่มแม่เฒ่าของน้องหุ่มก็สิซอย ใหญ่ๆเด้บ่ได้ซอยให้มันน้อยๆแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ <laughs> อันนี้น้อยๆเนาะแม่เฒ่าของน้องหุ่มก็อยู่ซอยใหญ่ๆจากนั้นล่ะก็มาตากแบบนี้คือกันแต่ว่ามันตากแตกต่างกันแหงเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งคงเขาเจ้าคือสิแซ่บเนาะ <laughs> เด้เพิ่นก็ปลูกอยู่สวนหั่นแม่นบ่พ่อ
ไปเบิ่ง
โอ้ เดี๋ยวน้องหุ่มก็จะพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งต้นมันเนาะ พอเฒ่าเพิ่นว่าอันนี้ก็เป็นตัวอันปลูกอยู่เฮือนเพิ่นว่าอันนั้น ตัวเองเก็บอยู่สวนมาจังซี่เนาะ นี่พี่น้องมาเบิ่ง นี่ใบของมันเนาะ นี่ ใหม่ๆสดๆเลยพี่น้องนี่ใบของมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้เบิ่งอ่อนๆเนาะพี่น้องเนาะ การที่เพิ่นจะเอาอยู่สวนอยู่สวนมาซอยให้มันมุนแล้วก็ตากแดดแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ต้องปั้นก่อนเด้พี่น้อง ปั้นให้มันออกน้ำก่อนเนาะแล้วก็จึงไปตากแล้วก็นอกจากนั้นให้มันแห้งจังซี่เนาะเพิ่นก็เอามาสูบได้ <laughs>
เฮ็ดทำนะครับ
แม่
อยู่บันได
<laughs>
อยู่บันได
อยู่บ้านใดอยู่เมืองหุ่น
เอาไป พอคือแม่พูดได้ดอก
อันแม่ขายจังใด
เด็กชายนี่
แม่ขายบ่ยาสูบพัน
ชายเออ
ขายจังใด
แต่หาชิปใจใหญ่
ได้50โอ้100เลยเด้พี่น้อง ไปแม่ไปส่งลูกเบิ่งแม่ แม่เฮ็ดเองบ่คะน่ะ
แม่เนาะ
อยู่เฮือนน้ำไทยอยู่เฮือนน้ำพ่อกับแม่ได้หรือว่าลูกชายแด่ลูกสาวแด่
เออ ชายมงุน
อ๋อเอาพ่ออยู่เมืองหุ่นติ
เออ
เดี๋ยวนี้พ่อกับแม่อยู่เฮือนได้
ชาย
ยังมีลูกชายอีก
เออ ใครเห็นมันแหละเห็ดของก็มีโบ้
เออโดย ไปพาลูกไปเบิ่งแม่
เอาไปแม่ได้โด้
พี่น้องเป็นแตะนี่เนาะในเพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นจังนี้เด้ ก็เทียบเป็นเงินไทยก็ประมาณ100เนาะพี่น้องเนาะ โอ้เบิ่ง จับเนาะ โอ้จะเอาช่วยเพิ่นน้องหุ่มก็มีเงินเด้ <laughs> น้องหุ่มก็บ่สูบได้คันเอาก็สิเอาให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าของน้องหุ่ม สูบเนาะ โอ้ ตั้งกลับก่อนแม่เดี๋ยวนี้ลูกยังไปอุดมไซ ตอนกลับลูกจะมาแวะมาเอาน้ำแม่เด้อแล้วก็จึงลงอยู่เมืองหุ่น ขอให้คานให้ คายให้มันนานเด้อแม่เด้อ ลูกอาจจะเดินทางต่อก่อน ก็จะเดินทางไปก่อนพี่น้องเพราะว่าตอนนี้น้องหุ่มคือน้องหุ่มบ่มีเงินเนาะน้องหุ่มยังบ่ฮอดแฟงเทื่อ <laughs> ตอนกลับแล้วก็ค่อยมาแวะเอาน้ำแม่เพิ่นแล้วก็จึงกลับให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่า ลองสูบอยู่บ้านจะลองรสชาติมันเบิ่งเนาะว่ายาสูบของเพิ่นแล้วก็ยาสูบอยู่บ้านน้องหุ่มมันแตกต่างกันจังใดอันใดแซ่บกว่าเนาะพี่น้อง ມາຮອດອຸດົມໄຊແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຄິດວ່າຈິບໍ່ຮອດແລ້ວເນາະ ເຈັບກົ້ນແຮງ. <laughs> ເມື່ອຍ ເມື່ອຍເດ້ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຢາກກິນເຂົ້າເດ້ ຕົວຈົນສັ່ນ. ເບິ່ງນ້ອງຫຸ່ມ <laughs> ໃສ່ເສື້ອສອງໂຕພຸ້ນເດ້ ໃນເສື້ອກັນໜາວເນາະ ຢ້ານຢູ່ອຸດົມໄຊມັນໜາວພີ່ນ້ອງ. ກໍເລີຍນຸ່ງເສື້ອກັນໜາວໄປນຳ ເພາະວ່າກະເປົານ້ອງຫຸ່ມມັນນ້ອຍເນາະ ໃສ່ບໍ່ເຂົ້າ.
ທ່ານຜູ້ໂດຍສານໂປດຊາບ ຂໍເຊີນທ່ານຜູ້ໂດຍສານທີ່ຈະເດີນທາງໄປຍັງເມືອງ
ຜົມຈົນຫຍຸ້ງໝົດ
ກະລຸນາຂຶ້ນລົດ
ເບິ່ງ
ພະນັກງານຈະໄປເຊັກປີ້ ແລະ ກຽມອອກເດີນທາງ.
ກໍຈະແຕ່ງຕົວກ່ອນເນາະ ແລ້ວກໍຈະໄປຊອກກິນເຂົ້າກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຢາກກິນເຂົ້າແຮງ.
The passengers to Muang Hun, please get on the bus. The officer will check your ticket.
ຄິดວ່າຈະບໍ່ຮອດອຸດົມໄຊແລ້ວ.
各位旅客，
ເມື່ອຍ
发往蒙混的班车即将出发，
ນັ່ງທາງຫຼັງເກືອບຈະລົ້ມ.
谢谢。
ມື້ນີ້ກໍມາເຊົ້າໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ບໍ່ຄືທີ່ຜ່ານມາ. ທີ່ຜ່ານມານ້ອງຫຸ່ມກັບບ່າວເໜືອກໍເດີນທາງຈາກຢູ່ບ້ານມາຮອດອຸດົມໄຊກໍຄ່ຳແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ກໍເຊົ້າໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ທີ່ໄປເລາະຊອກຂອງກິນ ກິນເຂົ້າກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຈະກິນຫຍັງເນາະ ຈະໄປເບິ່ງຕົວຈິງ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ເພິ່ນຂາຍເນາະ ຂົມເດ້ເນາະ. ຢູ່ບ້ານນ້ອງຫຸ່ມກະຍັງບໍ່ມີເທື່ອເນາະພີ່ນ້ອງ. ອ້າວ ເປັນຕາແຊບເນາະ. ເບິ່ງເພິ່ນຂາຍປາ ຂາຍຊີ້ນເນາະ. ໂອ້ ເປັນຕາແຊບ ເຫັນແລ້ວກໍຢາກກິນເຂົ້າເລີຍ. ເອົາແມ່ຄ້າເພິ່ນຄືວ່າບໍ່ຢູ່ເນາະ ຊິໄປຊອກອີກ.
ปลานี่ขายจังได๋ 40,000 โอ้เบิ่งปลาตัวบักใหญ่ๆพี่น้อง ตัว40,000กีบเนาะ นอนี่เด้ นอนี่ขาย มัดเท่าใด โอ้เบิ่งนอพี่น้อง เออนอก็เป็นตาแซ่บเนาะปลาก็เป็นตาแซ่บ เลือกอันใดอันใดก็อยากกินเนาะ โอ้โหนอใหญ่ๆพี่น้อง นอขายมัดเท่าใด
อันหนึ่ง30อาจจะมา วางเอาถุงใส่ให้เพิ่นไหม
มัดหนึ่ง30,000กีบ
เข้าเอาปะ
นี่พี่น้องเนาะตอนนี้อาหารของน้องหุ่มก็มาแล้วนะพี่น้องนี่เบิ่งหน่อเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็จะเป็นอาหารที่ว่าน้องหุ่มมักมักเนาะพี่น้องอยู่บ้านน้องหุ่มกว่าจะได้แต่ละอันบ่แม่นเรื่องง่ายเด้พี่น้องต้องไปขุดอยู่ไกลอยู่ไกลเด้แต่ว่าตอนนี้มันก็บ่มีแล้วเนาะก็ยังบ่ออกเทื่อจังซี้นะนี่เบิ่งปลาพี่น้องปลาก็ตัวบักใหญ่ๆเนาะพี่น้องโอ้ยเกือบจะตกเนาะ <laughs> เดี๋ยวน้องหุ่มก็จะกินนอก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวกับน้องหุ่มเด้อพี่น้อง โอ้ บ่ได้กินโดนเนาะ แกงจังนั้นคือสิแซ่บเนาะ อ้อ เอ้เบิ่งแจ่วเนาะแจ่วก็เป็นตาแซ่บแฮง อืม แซ่บ กินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวร้อนๆพี่น้อง แซ่บ คือรางวัล ปลาตัวบักใหญ่ๆ ปลาก็แซ่บคือกัน ตอนอัน น้องหุ่มยังน้อยหั่น ตอนน้องดาวเพิ่นยังอยู่บ้านหั่นเนาะเฮามักพากันไปเอาแต่เช้าๆเด้พี่น้องเอาข้าวเอาน้ำไปแต่เช้าๆเนาะไปขุดไปซอก กว่าจะได้บ่แม่นเรื่องง่าย บางมื้อก็กลับจนแลงแลงไปแต่เช้ากลับแลงได้ <laughs> บางมื้อก็ไปแล้วก็กลับสวยได้เนาะ คือนอกก็คือทอดน้องดาว ตอนนั้นไปฮับน้องดาวอยู่คิวรถเนาะ ก็มากินข้าวบนนี่แหละ ก็มากินนอแบบนี้เนาะ อ้าว บ่แล้วล่ะคิดฮอดเพิ่น บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิคิดฮอดน้องหุ่มแหน่บ่ <laughs> ถ้ามีโอกาสมีเวลาจะไปเยี่ยมไปยามเพิ่นแหน่ เพิ่นก็ได้เป็นสาวไทยแล้ว <laughs> ส่วนน้องหุ่มก็เป็นสาวเฒ่าข้างบ้าน <laughs> น้องดาวเพิ่นก็เป็นสาวไทย กำลังจะไปส่งของเนาะพี่น้องเนาะ นี่นัมเบอร์ 207 เนาะพี่น้อง นี่เห็นแล้ว เดี๋ยวน้องหุ่มก็จิลองเข้าไปเบิ่งเนาะ โอ้ ได้แล้ว อ้าว เปิดไฟก่อน โอ้ นี่ ห้องของน้องหุ่มเนาะ ก็มีสองเตียงเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าน้องหุ่มนอนผู้เดียวเนาะ <laughs> โอ้ เมื่อยแฮงพี่น้อง น้องหุ่มก็ดีใจหลายเนาะที่มาฮอดอยู่อุดมไซแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ คิดว่าจะบ่ฮอดแล้ว ปวดแอวปวดหลังเลย <laughs> ตอนนี้ก็ได้ห้องแล้ว โอ้ เตียงก็นุ่มดีเนาะ เข้าห้องแล้วก็อยากนอนพักผ่อนเนาะ เมื่อยพี่น้อง แต่ใจก็ยังบ่ลืมนักร้องไทยเนาะพี่น้องเนาะ น้องหุ่มก็เห็นเพิ่นเอาลง น้องหุ่มก็รู้สึกว่าอยากไปแฮงเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ว่าน้องหุ่มก็เคยฟังเพลงเพิ่นเนาะ เพลงชื่อเพลงว่า อันเพิ่นมักฮ้องเพลงว่าว่างเปล่าหั้นเนาะ แต่ว่าอันน้องหุ่มบ่ฮู้ว่าเพิ่นชื่อหยังเนาะ นอกจากนั้นน้องหุ่มก็เคยฟังเพลงเพิ่นเนาะ แล้วก็มีหลายๆ คนเนาะ น้องหุ่มก็แต่ว่าบ่จื่อเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็อาจจะบ่ได้ไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ น้องหุ่มก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิจัดกลางคืนแด่บ่ หรือว่าบ่จัดเนาะ น้องหุ่มก็บ่ฮู้คือกัน แล้วก็พรุ่งนี้เนาะ น้องหุ่มก็จะไปถ่ายให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ น้องหุ่มก็อยากไปเบิ่งแฮงเนาะ ตื่นเต้นแฮงพี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปที่น้องหุ่มก็ได้พาพี่น้องเฮาไปอุดมไซเนาะ เดินทางไป ก็มาฮอดอุดมไซแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้ห้องที่ว่าพักเซาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ น้องหุ่มก็จะมีเพียงส่ำนี้เด้พี่น้อง ถ้าหากว่าผู้ใดได้เบิ่งได้ชมคลิปของน้องหุ่มก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้น้องหุ่มเด้อ เพื่อให้น้องหุ่มมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย